สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นที่เล็กกระทัดรัดและน่ารักราคาไม่แพงแล้วก็แต่งสวยครับ ก็คือรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่น Sagasonic ศูนย์ศูนย์สอง สีเขียว สีเขียวคันนี้ก็แต่งตามสไตล์ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นมาจากในรีวิวนะครับ แล้วก็เห็นจากที่เราที่เราทำรถแต่งพวกทรงนี้ก็เลยคุยจัดสเปคทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ารุ่นเนี้ยดียังไงแล้วก็สเปครถเขาเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวเนี้ยเป็น ศูนย์ศูนย์สอง คือเราเคยรุ่นเนี้ยก็บอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แต่แต่แต่ต้องบอกว่าจดทะเบียนไม่ได้ คือรุ่นเนี้ยเป็น gen ใหม่ gen ใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยจะเป็นสองจะเป็นมอเตอร์ สองพัน วัตต์ ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ พัน วัตต์ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นมอเตอร์ สองพัน วัตต์เลยกับดิสเบรกหน้า แบตก็เป็นสเปค หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็คือสเปคเดิม แต่สิ่งที่ได้ขึ้นมาคือเป็นมอเตอร์ สองพัน วัตต์รุ่นใหม่ แล้วก็เป็นตัวกล่อง controller กล่อง controller controller ตัวใหม่ คือตัวใหม่พัฒนาขึ้นมาก็ทำให้ขี่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ขี่สนุกขึ้นกว่าเดิม โอเค อย่างคันเนี้ยรถเดิมๆนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ที่ร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย สามารถจัดส่งได้ เดี๋ยวคันเนี้ยเราก็จัดส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพ คันเนี้ยแต่งอะไรบ้าง ผมพูดให้ฟังสำหรับคันนี้ชุดหลัง ชุดหลังก็คือใส่สวิงอาร์มก้างปลา ซี เอ็น ซี นะฮะ ตัวนี้ใส่สวิงอาร์มก้างปลา ซี เอ็น ซี แล้วก็น็อตเลสที่เราไล่ไปให้เนาะ แล้วก็ตัวโช้คหลัง โช้คหลังเป็นสีดำ แล้วก็มือลิง เพราะว่าตัวนี้เป็นดรัมเบรกข้างหน้าเป็นดิสเบรกเนาะ อันนี้เป็นมือลิงที่เราใส่ตัวแต่งไปให้สำหรับชุดนี้ แล้วก็ทำการปาดเบาะ เปลี่ยนผ้าเบาะ เปลี่ยนผ้าเบาะเป็นผ้าเบาะสีแดง แล้วก็ปาดเบาะเป็นสเต็ปของทางร้าน มันก็จะเข้าทรง เข้าทรงสวย สวยเข้ากับตัวรถ โอเค แล้วก็มาดูชุดหน้าครับ ชุดหน้าที่ ชุดหน้าที่ลูกค้าเลือกแต่งคันนี้เนาะ ชุดหน้าที่ลูกค้าเลือกแต่งก็คือว่า ใส่โช้ค ใส่โช้คแต่งตัวนี้ กระบอกโช้คสีทอง ใบดิส ใบดิสสีทอง แล้วก็ล้อ ล้อแม็กซีไอ้ล้อแม็กตัวเนี้ย ซี เอ็น ซี สีแดง ตัวเนี้ยแดง แล้วก็ตัด ตัดสีเงิน กับปั๊มเบรก ปั๊มเบรก แปดจุดหนึ่ง กับขาปั๊มตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ไล่ ไล่น็อตเลสให้ลูกค้ากับสายถัก ที่ทำอันนี้คือชุดหน้าระบบที่เราทำ เพราะว่าทำการโหลดหน้าแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ เพื่อให้ขับขี่ได้ดีขึ้น มันจะนิ่งขึ้น เวลาที่เรามีความเร็ว เพราะว่าคันนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ แล้วแต่น้ำหนักคนขับนะครับ ถึง เจ็ดสิบ เลย โอเค แล้วก็ชุดบนที่เราทำนะครับ ตัวนี้ ชุดบนที่เราทำก็เป็นแฮนด์คาร์บอน ตุ๊กตาแฮนด์ ซี เอ็น ซี สีดำตัวนี้ แล้วก็เป็นแฮนด์แฮนด์คาร์บอน คือแฮนด์เดิมเนี่ยเขาจะยกยกสูงขึ้นมานะครับ มันก็การขับขี่การบังคับ control ก็อาจจะยากนิดนึง พอเปลี่ยนแฮนด์แฮนด์ตัวเนี้ยมันก็จะขี่ดีขึ้น ที่เราใส่แฮนด์ตัวนี้ไปเนาะ แล้วก็เป็นไมค์ตัวเดิม แล้วก็เปลี่ยนปั๊มบนครับ ปั๊มบนเป็น อาร์ ซี บี แท้นะครับ Racing Boy ตัวเนี้ยก็ปั๊มใส่ปั๊มแท้ให้ให้ feeling ในการเบรกได้ดีขึ้น แล้วก็การสัมผัสก็มันมันก็ปั๊มแท้เนาะ มันก็จะดีกว่ากับสายถักที่เราให้มาเนาะ โอเค เดี๋ยวผมพามาดู สำหรับหน้าจอตัวนี้ครับมันก็จะแสดงสถานะ ความเร็วระยะทาง สถานะแบตเตอรี่ไฟสูงต่ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็กิโลเงี้ยรุ่นนี้เขาจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมีมีอยู่สาม speed หนึ่ง สอง สาม สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยขณะที่ใช้งานครับไม่ต้องไม่ต้องผ่อนคันเร่งหรือหรือแบบเบาคันเร่งก็คือปรับเปลี่ยนได้เลย มันจะเป็นอย่างโหมดที่หนึ่งเนี่ยความเร็วก็อยู่มาสักประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าเนาะส่วนโหมดที่สองเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ส่วนโหมดที่สามเนี่ย speed ที่สามเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ บวกขึ้นไปครับประมาณนี้สำหรับสำหรับทางฝั่งขวาเนาะก็เป็น ปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟสำหรับฝั่งซ้ายก็ไฟสูงต่ำครับไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็แต่ อันนี้เบรก เบรกหลังสำหรับ สำหรับคันนี้เนาะกุญแจเขาจะมีมาให้สองชุดเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ครับมีปลดล็อก สตาร์ทรถแล้วก็ล็อกรถอย่างคันนี้เราเวลาปลดล็อกก็กด ปลดล็อกอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะใช้รถก็กดปลดล็อกเพราะว่าเผื่ออยู่ในสถานะล็อกรถเดี๋ยวรถมันจะดังเนาะส่วนตัวตรงกลางเนี่ยเป็นรูปสายฟ้า ก็เป็นโหมดสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจไม่ต้องเสียบกุญแจเลยให้กดสองครั้งหนึ่ง สอง อย่างเงี้ยรถก็จะสตาร์ทขึ้นมาครับพอเลิกใช้โหมดนี้ให้กดปลดล็อกครับ ปลดล็อกหนึ่งที แล้วก็ล็อกรถสัญญาณการขโมยก็จะดังขึ้นมาถ้าถ้ามีคนมาขยับเขยื้อนรถเราเนาะรถรถก็จะเข็นไม่ไปล้อหลังเขาจะล็อก โอเคมาดูเบาะกัน คือคันเนี้ยมันมันก็ดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าตัวในเรื่องของเก๊ะหน้าช่องเก็บของที่แขวนของอะไรเงี้ยก็เหมาะเหมาะเหมาะกับใช้ใช้ในบ้านเนาะแล้วก็ U-Box U-Box ตัวเนี้ยเขาให้มาขนาดใหญ่คือ U-Box นี่ใหญ่มาก U-Box นี่มันเป็นใหญ่ใหญ่ก็คือใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยแล้วก็ใส่ของได้เยอะสำหรับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นเบรกเกอร์อันนี้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟ เบรกเกอร์ตัดไฟก็คือเวลาเวลาที่เราไม่ได้ใช้รถหรือจอดอยู่บ้านนานๆเนาะก็ให้ให้ตัดเบรกเกอร์ไปเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวแบตจะหมดก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งแต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้จดทะเบียนไม่ได้ รุ่นนี้มันจะจดทะเบียนไม่ได้ครับแต่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งที่ ที่น่าใช้น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเพราะว่า หนึ่งเลยราคาราคา สองหมื่น กว่าบาทสามารถมีติดบ้านไว้เพราะว่าขี่ คือเขาคันไม่เล็กแล้วก็ทรงเขาน่ารักเนาะแล้วก็แต่งสวยหรือเป็นรถเดิมๆก็สวยนะครับรุ่นนี้ ก็เหมาะกับ ติดที่บ้านไว้ถ้าพี่พี่พี่เพื่อนๆกำลังหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่แบบว่า ราคาไม่แรงมากแล้วก็ ใช้ไว้จ่ายตลาดแถวบ้านขี่แถวบ้านขี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องสเปคแล้วก็เรื่องของตัวแบตเตอรี่เรื่องกล่อง controller เรื่องความเร็วเนี่ยเขาก็ดีดีในระดับหนึ่งเลยก็เป็นเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจโอเค ยังไงก็ ถ้าพี่พี่พี่เพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านทางร้านเข้ามาได้ก็เป็นทั้ง Line Official ในคอมเมนต์ YouTube หรือว่าจะโทรหาบ๊อบได้โดยตรงนะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยทางร้านจัดส่งให้เองมีปัญหาอะไรก็สามารถ contact ติดต่อคุยกันได้ตลอดนะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากติดตามฝากแชร์นะครับแล้วบ๊อบจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นให้ให้พี่เพื่อนๆในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะโอเคแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ